สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่บนถนนราชดำรินะครับ พาทุกท่านมาพบกับการปรับปรุงทางเท้าบนถนนเส้นนี้ครับ ซึ่งต้องบอกกันครับว่าตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะ และก็เรียกได้ว่ามีความสวยงามน่าเดินมากเลยครับ วันนี้ครับผมเองก็เลยมาเดินเก็บภาพบรรยากาศความคืบหน้าให้ทุกท่านได้ชมกัน ตั้งแต่แยกราชประสงค์ถึงแยกศาลาแดง ส่วนจะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน ยังไงมาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่บนสกายวอล์กฝั่งตรงข้ามกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ด้านนี้ถ้าตรงไปก็จะเป็นแยกราชประสงค์เป็นจุดเริ่มต้นของผมในวันนี้ครับ ด้านหน้าจุดนี้ก็คือแยกราชประสงค์เป็นจุดเชื่อมต่อของถนนราชดำริ ถนนพระรามที่1แล้วก็ถนนเพลินจิต โดยวันนี้ผมเองก็จะเดินตามแนวเส้นสีแดงที่ผมขีดเอาไว้จากด้านบนครับที่แยกราชประสงค์ลงมาถึงด้านล่างที่แยกศาลาแดงที่อยู่ติดกับสวนลุมพินีฝั่งตรงข้ามกับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ด้านหน้าจุดนี้ก็คือศาลท้าวมหาพรหมเอราวัณซึ่งก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติมาที่นี่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ส่วนบริเวณฝั่งตรงข้ามในจุดนี้เองก็จะเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลตำรวจ ถนนด้านหน้าจุดนี้มองตรงขึ้นไปก็จะเป็นถนนเพลินจิต ส่วนถ้าเรามองตรงไปอีกนะครับจะเห็นกับในส่วนของสถานี BTS ชิดลม ด้านล่างจุดนี้ก็คือถนนราชดำริ ยังไงเราลงมาเดินชมบรรยากาศการปรับปรุงทางเท้าบนถนนเส้นนี้กันเลยครับ บนทางเท้าในจุดนี้ก็จะมีในส่วนของกระเบื้องทางเท้า มีในส่วนของปูนซีเมนต์ รวมไปถึงจะมีคันหินข้างทางยาวตลอดแนวนะครับ ด้านหน้าจุดนี้ก็มีการปูเบลบล็อกนี่ก็ยาวมามากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ส่วนถ้าเรามองตรงไปอีกนะครับ ด้านนั้นก็จะเป็นในส่วนของการปูกระเบื้องทางเท้า ซึ่งก็ปูไล่กันตามมาเรื่อยๆเช่นกันครับสำหรับโครงการการปรับปรุงทางเท้าบนถนนราชดำริช่วงจากแยกราชประสงค์ถึงแยกศาลาแดง พื้นที่เขตปทุมวัน เริ่มสัญญาในวันที่ 21 กันยายน 2566 และสิ้นสุดสัญญาในวันที่ 18 มีนาคม 2567 ระยะเวลาในการดำเนินการก็จะอยู่ที่ 180 วัน งบประมาณในการปรับปรุงก็จะอยู่ที่ 37,439,900 บาท ผู้รับจ้างคือบริษัทวิวัฒน์พลเอนจิเนียริ่งจำกัดครับ ครั้งที่แล้วที่ผมได้มาถ่ายที่บริเวณนี้ก็ยังมีการปูกระเบื้องทางเท้ามาไม่ถึงจุดนี้เลยนะ แต่มาตอนนี้ก็มีการปูกระเบื้องทางเท้าไปได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับในฝั่งนี้ ด้านฝั่งตรงข้ามที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างก็เป็นคอนโดมิเนียมครับ ซึ่งแต่เดิมจุดนี้เองก็เป็นที่ตั้งของห้างเดอะเพนินซูล่าสำหรับใครที่นึกไม่ออกว่าห้างเดอะเพนินซูล่ามีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหน เดี๋ยวผมมีภาพในอดีตมาให้ทุกท่านได้ชมกันครับ นี่คือภาพของห้างเดอะเพนินซูล่าก่อนที่จะมีการรื้อถอนนะครับ เรียกได้ว่าก็ดูสวยงามแล้วก็โดดเด่นในย่านนี้มาอย่างยาวนานเลยนะ ทางเท้าในบริเวณนี้บางจุดก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยสักเท่าไหร่ ถ้าใครใช้ทางเดินในจุดนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับ โดยในปีงบประมาณ 2566 ที่ผ่านมาทางกรุงเทพมหานครก็ยังมีแผนปรับปรุงทางเท้าถึง 16 เส้นทางนะครับ โดยจุดที่ 1 ก็คืองานปรับปรุงคันหินทางเท้าและผิวจราจรถนนอุดมสุข ช่วงจากถนนสุขุมวิทถึงถนนศรีนครินทร์ จุดที่ 2 ก็คืองานปรับปรุงคันหินทางเท้าและผิวจราจร ถนนทางรถไฟสายเก่าปากน้ำ ช่วงจากทางเข้าคลังน้ำมันปตท.ถึงสุดเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร จุดที่ 3 งานปรับปรุงคันหินทางเท้าและผิวจราจรถนนสรรพวุธ ช่วงจากซอยสรรพวุธ 1 ถึงวัดบางนานอก จุดที่ 4 ก็คือที่เรามาถ่ายกันในวันนี้ครับ งานปรับปรุงทางเท้าถนนราชดำริ ช่วงจากแยกราชประสงค์ถึงแยกศาลาแดง จุดที่ 5 งานปรับปรุงทางเท้าถนนโชคชัย 4 ช่วงจากถนนลาดพร้าวถึงถนนโชคชัย 4 แยก 84 จุดที่ 6 งานปรับปรุงทางเท้าถนนมหาดไทย ช่วงจากถนนลาดพร้าวถึงถนนรามคำแหง ก็คือซอยลาดพร้าว 122 ถึงซอยรามคำแหง 65 ครับ จุดที่ 7 งานปรับปรุงผิวจราจรและทางเท้าถนนเยาวราช ช่วงจากวงเวียนโอเลี้ยงถึงคลององอ่าง จุดที่ 8 งานปรับปรุงคันหินและทางเท้าถนนเทศบาลสงเคราะห์ ช่วงจากถนนกำแพงเพชร 6 ถึงสะพานข้ามคลองประปา จุดที่ 9 งานปรับปรุงคันหินและทางเท้าถนนเสนานิคม 1 ช่วงจากถนนพหลโยธินถึงสะพานข้ามคลองลาดพร้าว จุดที่ 10 งานปรับปรุงทางเท้าถนนเพลินจิต ช่วงจากแยกราชประสงค์ถึงทางรถไฟสายท่าเรือ จุดที่ 11 งานปรับปรุงทางเท้าถนนสีลม ช่วงจากแยกนราธิวาสราชนครินทร์ถึงถนนเจริญกรุง จุดที่ 12 งานปรับปรุงทางเท้าถนนพระรามที่ 4 ช่วงจากหัวลำโพงถึงทางเข้าออกสวนลุมพินี 3 จุดที่ 13 งานปรับปรุงคันหินและทางเท้าถนนพระรามที่ 4 ช่วงจากคลองไผ่สิงโตถึงถนนเกษมราษฎร์และจากซอยแสนสบายถึงถนนสุขุมวิท จุดที่ 14 งานปรับปรุงคันหินและทางเท้าถนนเอกมัย ช่วงจากถนนสุขุมวิทถึงสะพานข้ามคลองแสนแสบ จุดที่ 15 งานปรับปรุงทางเท้าถนนราชปรารภช่วงจากถนนศรีอยุธยาถึงถนนเพชรบุรี และจุดสุดท้ายจุดที่ 16 งานจัดซ่อมคันหินและทางเท้า ถนนสุทธิสารวินิจฉัย ถึงถนนวิภาวดีรังสิต ตอนนี้ผมเดินมาถึงด้านหน้าโรงแรมเซนต์รีจิสกรุงเทพนะครับ จุดนี้ถ้าเราเดินตรงไปก็จะพบกับถนนสารสิน พบกับสวนลุมพินี ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของแยกศาลาแดง ด้านหน้าจุดนี้ก็คือจุดเชื่อมต่อของถนนราชดำริกับถนนสารสิน ส่วนมองถัดขึ้นไปก็จะเห็นในส่วนของโครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค ตอนนี้ผมเดินข้ามถนนสารสินมาอยู่ด้านข้างของสวนลุมพินีนะครับ จุดนี้เองก็เริ่มมีในส่วนของขอบคันหินข้างทาง แล้วก็มีกระเบื้องทางเท้าของใหม่มาวางเตรียมเอาไว้นะครับ ยังไงก็ติดตามความคืบหน้าไปด้วยกันนะครับสำหรับโครงการนี้ ตามข้อมูลในป้ายประกาศจะมีกำหนดแล้วเสร็จในวันที่ 18 มีนาคม 2567 ยังไงก็ติดตามกันไปครับ ผมเองจะมาอัปเดตให้ชมเป็นระยะกันแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นโครงการนี้รวมไปถึงโครงการอื่นๆ ยังไงก็กดติดตามแล้วก็รอชมทาง Q LIKE ได้เลยครับ สำหรับท่านใดที่เห็นว่าจุดไหนมีความคืบหน้า อยากให้ผมไปอัปเดตก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน แต่ว่าก็จะสลับสลับกันไปนะครับ ท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ